พบกับผม Toze Channel อีกครั้งหนึ่งครับกับรายการเล่นเพลงเก่าครับกับเพลงนี้ครับได้จังหวะของเจ เจตรินครับจากอัลบั้ม108,900ครับผม อ้าวเริ่มต้นที่นี่ใครจะทำอะไรอะไรก็เต็มที่อยากให้เรามาเคลื่อนไหวกันหน่อยไหม ไม่อยากเฉยๆได้ไหม ได้ไหมหัวใจเต้นด้วยกันไหวเป็นจังหวะที่ไปด้วยกันได้แบบนี้แหละแบบนี้แหละใช่จังหวะที่เราทุกคนเข้าใจได้เย้เย้ เย้เย้ เย้เย้ เย้เย้เย้ เย้เย้ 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 เย้เย้มาแล้วมาแล้วมันจนถึงที่นี่ที่หัวใจเรามันเต้นเต้นเต้นด้วยกันได้แล้วมีจังหวะที่ไปด้วยกันได้แล้วใครยังจะนั่งอยู่นิ่งๆกันได้บ้างเมื่อหัวใจมันก็ขยับขยับขยื่นเคลื่อนไหวกันเต็มที่เอามาดิมาดิมาลองกันดูดิ แล้วมาออกแรงกันสักหน่อย เข้ามาเลย แล้วมันก็ดีไปเอง และจังหวะก็พาเรามาถึงที่นี่ พาให้หัวใจเรามันเต้นมันเต้นเข้ากับเพื่อนเพื่อนเพิ่งมาเจอแล้วก็เรียกว่าเป็นเพื่อนได้
เพราะเรารู้ว่าเราเข้ากัน
ได้
เพราะจังหวะทำให้เราเข้ากัน
ได้ เราทำอะไรก็ว่าเชื่อตรงจะทำอะไรอะไรมันก็ไม่ยาก แล้วมาออกแรงกันสักหน่อย แล้วมันก็ดีไปเอง เออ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  เข้ามาเลย เข้ามาเลย
แล้วมาออกแรงกันสักหน่อย
เข้ามาเลย เข้ามาเลย
แล้วมันก็ดีไปเอง
แล้วมาออกแรงกันสักหน่อย แล้วมันก็ดีไปเอง แล้วมาออกแรงกันสักหน่อย แล้วมันก็ดีไปเอง